รายการ Good Morning ASEAN นะคะ ในช่วงนี้ช่วงเจาะลึกอาเซียนค่ะ ไปพูดคุยกับคุณกริช อึ้งวิฑูรสถิตย์ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมานะคะ วันนี้ไปดูเรื่องของการใช้บาท-จ๊าดในประเทศเมียนมาค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังเพื่อนผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับต้อง ครับต้อง ใช่ จะบอกว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ เอ่อ ภาษาเมียนมา ภาษาพม่าพูดว่าไงฮะ
โอ้โหผมพูดไม่เป็นเลย
<laughs>
<laughs> ไม่เคยไม่เคยอยู่ปีใหม่กับเขาสักที
อ๋อ ครับครับเอายังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะครับสำหรับเอ่อพวกเราทุกคนแล้วก็รวมถึงคนในเมียนมาด้วยเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกับผู้สื่อข่าวของเราจากทางมาเลเซียเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เราต้องส่งกำลังใจให้เมียนมาเยอะเลยนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับก็ปีนี้เราคงต้องส่งแรงใจแล้วก็ช่วยชาวเมียนมาให้รอดพ้นนะครับจากวิกฤตต่างๆนะครับเพื่อที่จะได้เปิดเปิดประเทศกับเขาบ้างนะครับก็เราก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงเรื่อง Big Issue วันนี้ก็คือเรื่องของบาท-จ๊าดซึ่งเราเราคอยกันมาหลายปีนะครับก็ เพิ่งจะได้เห็นนะวีแววเกิดขึ้นแล้วนะครับเราไปดูกันที่เรื่องของโควิดก่อนนิดนึงดีกว่าดีกว่านะครับครับผมก็วันนี้ก็ช่วงติดติดปีใหม่เนี่ยสามวันก็คือตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองนะฮะก็ตรวจน้อยนะครับก็คือประมาณหลัก พันนะครับก็มีประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน อย่างเงี้ย นะครับก็ไม่เยอะนะครับแล้วก็มาวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยเริ่มที่จะเยอะขึ้นก็คือหลักหมื่นขึ้นไปแล้วนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนโดยประมาณนะครับแล้วก็มีผู้ติดเชื้อก็ประมาณร้อยกว่าคนนะครับประมาณ วันที่หนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองคนวันที่สอง เจ็ดสิบเก้าคนวันที่สามเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบคนวันที่สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่คนแล้วก็วันที่ห้า หนึ่งร้อยสามสิบสามคนและผู้ที่หายกลับบ้านมากกว่าผู้ติดเชื้อแล้วนะครับก็สองร้อยกว่าคนนะครับ ผู้เสียชีวิตก็สี่คนสามคนสองคนประมาณนี้ฮะก็ไม่เยอะนะครับเปอร์เซ็นต์เตก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้ครับก็ถือว่าน้อยมากนะครับนี้มาดูว่ายอดรวมของการฉีดวัคซีนเนี่ย ไปแล้วนี่ประมาณสามสิบเจ็ดล้านโดสแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผู้ได้รับ
อือฮึ
วัคซีนก็ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านคนนะครับยี่สิบสอง เอ่อ ยี่สิบจุดเก้า ล้านคนก็ประมาณยี่สิบเอ็ดล้านคนนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้ฉีดเข็มหนึ่งก็ประมาณห้าล้านแล้วก็เข็มสองก็ประมาณสิบหกล้านคนนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเรา
ครับ
ดูแล้วเนี่ยการกระจาย วัคซีนให้กับประชาชนเนี่ยไปแล้วประมาณ สามสิบแปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศนะครับก็ถือว่าใช้ได้แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือเมื่อวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่าน
อือฮึ ครับ
มาเนี่ย ทาง
ครับ
ทางกระทรวงนะสาธารณสุขของเมียนมาเนี่ยประกาศว่ามีผู้ติดเชื้อ โอมิครอนเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับสี่
อืม
อืม
ราย
ค่ะ
ซึ่งเดินทางมาจาก ยู เอ อี นะครับนะเป็นเป็น ชาวเมียนมาที่ไปทำงานต่างแดนนะครับแล้วก็กลับบ้านก็ติดเชื้อมาสี่คนนะครับก็ถูกกักตัวไปเรียบร้อยแล้วได้ข่าวมาเมื่อคืนนี้บอกว่าได้ถูกปล่อยตัวกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่า
ครับ
ตรวจเชื้อแล้วไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่า ก็ยังต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับไม่อยากให้มันเกิดเลยเพราะว่าถ้าเกิดแล้วผมกลัวกลัวมากที่สุดก็คือกลัวว่าเขาจะไม่เปิดประเทศ
อืม
นะเพราะเราตั้งตารออยู่ว่าเมื่อไหร่เราจะได้เข้าประเทศเขาสักทีนะครับ
อืม ครับ
ครับผมนี่มาดูเรื่องของเอ่อที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องของบาท-จ๊าด
ค่ะ
จริงๆบาท-จ๊าดเนี่ย กระทรวง กระทรวงการคลังของประเทศไทยโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ได้มีการผลักดันพยายามนะอย่างยิ่งทีเดียวนะมาประมาณก่อนโควิดประมาณสักสามปีนะครับก็ได้เริ่มเดินหน้านะครับแล้วเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางธนาคาร เซ็นทรัลเซ็นทรัลแบงก์ของเมียนมานะครับ เซ็น เอ็ม โอ ยู ไปแล้วก็ไม่ขยับนะครับก็นิ่งเลยนะครับแล้วก็ทางเนื่องจากว่าความชัดเจนของทางประเทศเมียนมารวมทั้งความพร้อมของประเทศเมียนมาเนี่ยเขายังไม่พร้อมนะครับแล้วก็เขาก็ดึงเรื่อยมานะครับแล้วก็เราก็ประชุมกันต่อเนื่องมาหลายๆยกหลายๆครั้งนะครับก็ไม่สามารถที่จะผลักดันได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าเกิดจากปัญหาของภายในที่ของประเทศเมียนมาซึ่งมันมีทั้งผู้ที่เสียประโยชน์พวก ผู้ที่ได้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเยอะก็เลยทำให้การผลักดันเรื่องบาท-จ๊าดตั้งแต่รัฐบาลที่แล้ว จนถึงมา มารัฐบาลนี้ซึ่งเป็นรัฐบาลของทหารเนี่ยเป็นกล้าฟันธงออกมานะครับโดยเมื่อประมาณสักต้นเดือนธันวาคมเนี่ย ก็มีการประชุม ครั้งที่สามนะครับของปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่สองพัน สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยทางท่านพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ท่านก็เคาะตูมออกมาว่า ชายแดนเนี่ยจะต้องใช้หยวนจับนะครับแล้วก็
อือฮึ
ก็ ถัดมาอีกไม่กี่วันก็คือวันที่สิบสี่นะครับเดือนธันวาคม ทางธนาคาร กลางแห่งประเทศเมียนมาหรือว่าไอ้ตัวเซ็นทรัลแบงก์นะครับ ออฟเมียนมาเนี่ยก็ประกาศตูมออกมาเลยว่าให้ให้ใช้หยวนจัดโอเคกันทั้งประเทศนะครับ
อือฮึ
อือฮึ
รวมทั้งทางส่วนของ ทางผู้ประกอบการที่เป็นชาวจีนเองเนี่ยเขาก็เฮเราก็หงอยไปเลยนะครับผมก็พยายามถาม
ครับ
ท่านทูตว่าท่านทูตครับเมื่อไหร่ทางบาทจ๊าดจะเกิดได้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยรอความหวังบาทจ๊าดมากนะครับซึ่งท่านก็บอกว่าอุ้ยบาทจ๊าดเนี่ยเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแต่ว่าตอนนี้หยวนจ๊าดเองเนี่ยก็ได้ใช้แค่ชายแดนเท่านั้นนะครับในส่วนส่วนกลางนี่ก็ยังไม่ถึงนะครับเพราะว่าทางท่านพลเอกอาวุโสมินองไลน์เนี่ยท่านให้ใช้ที่
อืม
ชายแดนในการค้าชายแดนเท่านั้น ซึ่งถ้าถ้าพูดกันตามตรงแล้วเนี่ย วันนี้ทั้งชายแดนจีนเนี่ยก็ปิดสนิทแล้วก็มีแต่ชายแดนไทยที่เรายังค้าขายกับประเทศเมียนมาได้นะครับแล้วก็ทางชายแดนอินเดียก็มีบ้างเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะครับก็เราก็คาดหวังว่าท่านจะมองเห็นตรงจุดนี้แล้วปรากฏว่าวันที่สามสิบ
ครับ
ที่ผ่านมานะครับสามสิบธันวาคมธันวาคมเนี่ยท่านพลเอกอาวุโสมินองไลน์ก็ได้ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่สี่ทับ สองศูนย์สองหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ประกาศตูมออกมาว่า จะให้เร่งดำเนินการเรื่องของบาทจ๊าดและก็รูปีจ๊าดนะครับเพื่อกระตุ้นการการค้าระหว่างประเทศและการค้าชายแดนให้เกิดขึ้นมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่ทราบนะครับเครื่องยนต์ตัวที่สี่เนี่ยไอ้
อืม
X ลบ M หรือว่า Export ลบด้วย Import เนี่ยมันหายเกลี้ยงไปหมดเลยมีทางช่องทางเดียวเท่านั้นที่จะทำได้ก็คือช่องทางการค้าชายแดนซึ่งการค้าชายแดนระหว่างไทยกับเมียนมาเนี่ยโตขึ้น
ครับ
อย่างมีนัยยะทีเดียวนะครับโตขึ้นรวมๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการแก้ไขอย่างถูกจุดทีเดียวนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทางส่วนของชายแดนเองเนี่ย <coughs> ผู้ประกอบการไทยกับผู้ประกอบการเมียนมาเนี่ย ได้มีปัญหาเรื่องของปปส.ซึ่ง มีการอายัดเงิน เนื่องจากว่าที่มาของเงินนะครับมีการผิดผิดผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโดนไปร่วมร้อยกว่ารายนะครับเพราะว่า
ครับ
ก็ก็กังวลเรื่องของยาเสพติดเรื่องของเงินเทาๆทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็มันมันยากมากๆเลยนะครับในการทำการค้าเพราะว่าเนื่องจากว่าทาง ทางฝั่งของเมียนมาเองเนี่ย <coughs> ธนาคารพาณิชย์เนี่ย ทำงานได้ไม่เต็มที่อย่างที่เคยเรียนให้ทราบ ดังนั้นเนี่ยคนก็ต้องใช้อาศัยโพยกวนซึ่งก็โดนกันเป็นแถวถ้าหากว่าบาทจ๊าดเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับเรื่องตรงนั้นก็จะหมดสิ้นไปเพราะว่าสามารถที่จะซื้อขายกันแบบตรงๆเลยใช้เงินบาทก็ได้เงินจ๊าดก็ได้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็ประเทศไทยเราก็จะได้ประโยชน์เต็มๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะนำมาเล่าก็คือเรื่องของเงินเนี่ย
อือฮึ
ของประเทศ ซี แอล เอ็ม วี ทั้งหมดนะครับก็คือ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยปกติแล้วเนี่ย ประเทศต่างประเทศการนำเข้าหรือส่งนำเงินบาทออกไปเนี่ย ค่อนข้างจะมีความจำกัดอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่เพียงแต่ ซี แอล เอ็ม วี เนี่ย เราพยายามอย่างอย่างยิ่งที่จะกระตุ้นตัวนี้ให้เกิดขึ้นก็คือการนำเข้าเนี่ย เงินเนี่ยก็ถ้าไม่เกิน สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ยสามารถที่จะ carry on ได้เลยนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกินกว่า สี่แสนห้าหมื่น บาทเนี่ย ต้องสำแดงต่อศุลกากรทุกครั้งแล้วก็ถ้าเกินกว่าสองล้านบาทเนี่ยก็ต้อง ขออนุญาตจากกระทรวงธนาคารแห่งประเทศไทยให้ให้อนุมัติเป็นกรณีพิเศษเสมอไปนะครับตรงนี้ซึ่งก็การค้าขายเดี๋ยวปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าค่าของเงินมันต่ำแล้วก็ราคาสินค้าก็ค่อนข้างจะแพง เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยรถหนึ่งหนึ่งพ่วงเนี่ยนะครับมันก็เกินกว่าสองล้านแล้วนะครับเราก็ต้องพยายามที่จะต้องขออนุญาตทุกครั้งไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าบาท-จ๊าดเกิดขึ้นก็อยากจะส่งเสียงตรงนี้นะครับไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยว่าขยับอีกสักนิดได้ไหมนะครับ
ครับ อือฮึ
อือฮึ
ขอเป็นสักสี่ล้านได้ไหมถ้าหากว่าสี่ล้านเนี่ยการทำธุรกรรมทางการเงินก็จะสะดวกขึ้นนะครับแล้วก็ ตรง สี่แสนห้าหมื่น บาทในการที่ใช้เงิน นำเข้ามาเนี่ยผมว่าขยับเป็นสักล้านหนึ่งนะครับ ชาว ผู้ประกอบการที่อยู่ตามชายแดนก็จะได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็พยายามอนุโลมนะครับเรื่องของการนำเข้าและส่งออกบาทเนี่ยนะครับก็มาช้านานแล้วนะครับพยายามกระตุ้นมา น่าจะผ่านมาสัก สองสาม รัฐบาลแล้วนะครับที่จะให้บอกให้สามารถที่จะนำเงินบาทนี้โอนออกนอกประเทศได้ถ้าในกรณีที่ธนาคาร
ครับ
ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยในประเทศตรงข้ามเนี่ยเขาสามารถที่จะรับเงินบาทได้เราก็สามารถที่จะส่งเป็นเงินบาทออกไปได้ซึ่งผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยธนาคารในประเทศไทยนะครับที่ไปเปิด สำนักงานนะครับหรือว่าเป็นเปิดสาขาอยู่ในต่างประเทศที่ในแถบ ซี แอล เอ็ม วี ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะช่วยนะในการผลักดันตรงนี้ได้เพราะว่าเงินที่จะส่งออกไปเนี่ยมันมีอยู่สามประเภทที่สามารถส่งออกได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับก็ได้รับการอนุมัติเป็นพิเศษก็คือหนึ่งคือรายได้ส่งกลับประเทศนะรายได้ของส่วนตัวนะครับอย่างเช่นพวกแรงงานนะครับที่มาทำงานในประเทศไทยอย่างเงี้ยเขาจะส่งเงินกลับไปประเทศเมียนมาหรือว่าส่งเงินกลับไปประเทศลาวก็สามารถส่งได้เลยนะครับแต่ว่าต้องมีหนังสือรับรองจากนายจ้างนะยืนยันว่าเงินนั้นเนี่ยคือรายได้ของตัวเองเช่นสมมุติว่าท่านมี เป็น ลูกจ้างประจำอยู่นะในบริษัทใดบริษัทหนึ่งแล้วก็มี work permit ซึ่งเขาก็มี limit ว่า work permit เนี่ยจะต้องใช้เงินจะมีเงินเดือนอย่างขั้นต่ำเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาท ทีนี้เวลาส่งเงินออกเนี่ยถ้าต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทท่านส่งได้ทันทีนะเพียงแต่ว่านำหลักฐาน สลิปเงินเดือนเนี่ยไปแจ้งกับทางธนาคารเนี่ยส่งได้เลยนะพี่น้องที่ ชาวเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทยก็ อยากจะให้ฟังเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับท่านไม่ต้องกลัวนะครับท่านไปส่งที่ธนาคารหรือว่าส่งที่ไหนก็ได้ไม่ต้องไปหลบๆซ่อนๆอีกต่อไปแล้วเพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าแรงงานส่วนใหญ่ที่อยู่ในประเทศไทยที่เป็นชาวเมียนมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวกะเหรี่ยงกับชาวมอญนะครับซึ่งมันเป็น อยู่ติดชายแดนของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับท่านสามารถที่จะส่งเงินได้ทันทีแล้วก็อีกอันนึงก็คือ เงินที่ชำระค่าสินค้านะและบริการเนี่ยเพียงแค่มีอินวอยแค่นั้นนะครับมี อินวอยระบุชัดเจนเนี่ยก็สามารถที่จะส่งได้แล้วแล้วก็เงินอีกตัวนึงก็คือเงินชำระค่าเล่าเรียนนะครับสามตัวนี้ได้รับการส่ง อนุมัติให้เป็นกรณีพิเศษในการที่จะนำเข้าส่งออกเงินได้อย่างสบายๆนะครับท่านสามารถที่จะทำได้นี่คือ แล้วก็ไม่ไม่ไม่แพงนะครับค่าธรรมเนียมพี่น้องชาวเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทยอย่ากลัวนะครับเพราะว่า
อือฮึ
มันแค่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหรือว่าร้อยละจุดยี่สิบห้าสตางค์เนี่ยนะครับนิดเดียวนะครับแล้วก็
อือฮึ
สูงต่ำสุดนี่ก็สามร้อยบาทเพราะว่ามันก็จะมีมินิมัมว่าถ้าหากไม่ถึงสามร้อยบาทเขาก็คิดสามร้อยบาทผมเชื่อว่าถ้าส่งเงินออกไปเนี่ย แค่ หนึ่งหมื่นบาทอย่างเงี้ยคุณคุณใช้เงินแค่สามร้อยบาทนะในค่าธรรมเนียมแล้วก็ลดความเสี่ยงตรงนั้นได้แล้วนะครับก็สามารถที่จะส่งเงินกลับบ้านได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็ธนาคาร ในประเทศเมียนมาก็สามารถที่จะรับได้ธนาคารที่อยู่ตามชายแดนนะครับก็ไม่ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่านี่คือความได้เปรียบของการใช้ดาบาท-จ๊าด
ครับ
ที่จะเกิดขึ้นนะครับหมายว่าในอดีตทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับในอดีตเนี่ยถ้าบาท-จ๊าดไม่เกิดเนี่ยเราจะค้าขายกันหรือว่าจะส่งออกเงินหรือว่านำเข้าเงินเนี่ยจะลำบากมากนะครับ
ลำบากอืม
เพราะงั้นเนี่ยอันนี้เป็น เบเนฟิตที่ทางรัฐบาล มีนองไลน์ท่านได้ได้ประชุมกันแล้วก็ได้ข้อสรุปกันเมื่อวันที่สามสิบซึ่งผมเชื่อว่าไม่เกินวันที่สิบห้านี้ก็คงธนาคารกลางแห่งประเทศเมียนมาคงจะประกาศนโยบายออกมาอย่างเป็นทางการนะครับก็คงจะได้เห็นอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นในประเทศเมียนมานะครับ
ครับ ครับ อืมหวังว่า
ก่อนที่จะจบนะครับผม
เชิญเลยครับ
ค่ะ
ผมขอนิดนึงก็คือว่า วันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้นะครับผมจะไปที่ ด่านทีกิกับด่าน ภูน้ำร้อนนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับก็จะไปดูด่านนี้นะไปอีกเป็นอีกหนึ่งด่านที่เราจะไปดูเพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนกันที่นั่นแล้วเราจะพบปะกับผู้ประกอบการที่นั่นแล้วก็ ทีมของท่านทูตนะครับก็จะมี ท่านทูตพาณิชย์นะเป็นผู้นำไปแล้วก็อาจจะถ้าจะดูท่านอุปทูตว่าเพราะตอนนี้ที่สถานทูตเมียนมาได้มีอุปทูตเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอุปทูตถ้าว่างท่านคงจะต้องไปกับเรานะครับแล้วก็ ก็ฝากถึงพี่น้องที่รับฟังรายการอยู่ทาง สถานีวิทยุแล้วก็ทางส่วนของแฟนคลับทุกๆท่านนะครับถ้าใคร สนใจอยากจะไปรับฟังปัญหาหรือว่าอยากจะนำเสนอปัญหาการค้าการขายตามชายแดนเนี่ยนะครับเพราะว่าทางด่านกาญจนบุรีเราก็มีหลายด่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสังขบุรีนะครับแล้วก็ด่านทางภูน้ำร้อนนะครับก็ ยังมีอีกช่องทางธรรมชาติอีกหลายช่องทางทีเดียวนะครับที่สามารถที่จะทำการค้าได้ถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็นำเสนอได้นะครับถ้าเราแก้ไขได้เราก็จะรีบนำเสนอเพื่อจะขอความกรุณาขอความอนุเคราะห์จากทางฝั่งรัฐบาลและก็ฝั่งกระทรวงพาณิชย์ทั้งของไทยและของเมียนมานะครับให้ช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้น่าจะได้เกิดผลประโยชน์เกิดขึ้นนะในประเทศไทยเรานะครับครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับแล้วในช่วงที่ผ่านมาเห็นคุณกฤษบอกว่าจะได้ไปอ่าตระเวนดูตามด่านต่างๆดูพื้นที่ต่างๆได้ไปลงพื้นที่มาหรือยังครับ
ก็ไปไปไปเป็นไม่เป็นทางการไปแล้วนะครับใน
ค่ะ
ช่วงนั้นนะครับแต่ว่าจะจะไปเป็นทางการอีกรอบนึงก็คือหลังจากที่กลับจากทีขีที่ภูน้ำร้อนที่กาญจนบุรีแล้วก็จะลงไปที่สังขบุรีนะครับก็ พี่น้องชาวสังขะก็ เตรียมนะครับถ้ามีปัญหาอะไรนะการทาง
อืม
ประจวบคีรีขันธ์นะครับก็เรายินดีนะครับที่จะรับฟังแล้วก็จะมาได้ช่วยกันแก้ไขนะครับก็ทางฝั่งของ ทางแม่สอดนะครับก็เป็น หลังจากสังขะก็จะไปที่แม่สอดอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับก็จะไปครั้งนี้ก็คงจะมีคณะไปกันเยอะนะครับเพราะว่า ครั้งที่แล้วเนี่ยเราไปที่ทางด่านแม่สายก็ได้ได้รับการตอบรับแล้วก็ทางทั้งสองฝั่งก็ เตรียมที่จะเปิดชายแดน ไปทางประตูสะพานหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทาง แม่สอดนี่เราก็หวังว่านะครับก็น่าจะได้เห็นการเปิดสะพานหนึ่งต่อไปนะครับครับครับ
ครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณกฤษมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันปีใหม่นะก็เอ่อเป็นเป็นครั้งแรกของปีใหม่ไม่ใช่วันปีใหม่เป็นครั้งแรกของปีใหม่ที่เราได้พูดคุยกันวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กัน
ค่ะ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เช่นกันครับขอให้กลับคืนไปร้อยเท่าพันทวีนะครับขอบคุณมาก
ครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะคุณกริช
ครับ
อึ้งวิฑูรสถิตย์ประธานสภาธุรกิจไทยเมียนมานะคะ ก็จะมาพูดคุยในรายการ Good Morning ASEAN ทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้แหละค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็หมดเวลาของ Good Morning ASEAN กันแล้วนะคะ
อืม
วันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ